สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนวผ้ามายางถนนคนเดินพี่น้อง เออถนนคนเดินมีทุกแรงวันเสาร์ด้วยครับทุกแรงวันเสาร์ถนนคนเดินเขมราฐครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเลยครับ นะพี่น้องมาเบิ่งร้านขายปลาสมในตำนาน ปลาสมแม่โขง
มันยังเท่ากับกลับคืน
บ่แม่นหนูสิส่งไปหนูสิเอาไว้อีก
ค่ะ
ปลาอย่างนี้แม่เป็นท่อนเนี่ย
ตอนนี้มันสิมีปลาอีตูแล้วก็ปลาปลาเพาะค่ะ ปลาเพาะแม่น้ำโขงนี่แหละ
อันนี้เหรอแม่ อัน
ไปทางไกลพอดีเดี๋ยวขึ้นหนึ่งพอดี
หนูจะเอาไปได้แก่
ค่ะ หน้าแก่
ร้านปลาสมในตำนาน
ถ้าถ้าเจ้าว่าอยากให้เจ้าก็เอาเขาข้างไป
เรามีแบบเป็นถุงเป็นถุงนำนะ เป็นถุงเป็นถม
หูละร้อยยังไข่เว้ย
เป็นถุงเป็นโตหน่อยก็มีแบบเป็นแผ่นก็มี
ว่าแม่นน่ะนะ
มีทุกอย่าง
ว่าแม่นสวายเป็นปลาเพาะ
อันนี้ปลาอหย่างนะแม่
ปลาหางแดง
ปลาหางแดงถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปลาหางแดงหกสิบบาท
หกสิบบาทโอ้บ่แพงเลยพี่น้อง
สิบห้าสิบ
หกสิบห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบน่ะ
คันเป็นโลโลละร้อยห้าสิบพี่น้องแล้วว่า เมื่อน่ะลูกค้าเราให้ลูกค้าเลือกพร้อม
ฮะโอ้โอ้ได้แต่มามาแม่ขีดให้
<laughs>
ว่าเอาปลาอันนั้นเนาะ
ขีดเนาะ
บ่บ่ค่ะ
เอาปลาเกตไปทางซ้ายเนาะ
จ้ะ
ขายดีๆนะแม่เด้อ
จ้าขอบคุณ
ครับ <laughs> ครับ
เด้อ ให้มันหมานเด้อเที่ยวให้ได้วิวหลายๆยอด
<laughs> สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้า
<laughs> ครับ ท่องเที่ยวกำลังมากพี่น้อง ของกินของขายก็หลาย คนกำลังมาหลายเลยพี่น้อง อย่างมีทุกอย่าง เดี๋ยวจังหน่อยจังมาเบิ่งเพิ่นล่ำ เพิ่นฟ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวกำลังมา
แวะชิมก่อนได้นะคะ ไม่ได้หมดค่ะ
<laughs> ก็คือคุณตาก็มีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็สิมีการล่ำการฟ้อนกัน
ฝันบ่ได้ย่างเล่นถนนคนเดิน สิบ่บังเอิญได้พบเจอกับเธอวันนั้น ต้องมนต์คาดลใจและมหัศจรรย์ หรือว่าเจ้าเพิ่นปันแต่งอย่างใจถึงขั้นประสงค์ หรือองค์พระเจ้าใหญ่องค์ศักดิ์สิทธิ์ ท่านเนรมิตให้มาเจอผักบัวริมโขงเขมราฐไทยมาสิลืมบ่ลง เมื่อบ้านไปเย็นจงรอยไว้ในความทรงจำหาดทรายสูงหรือแกงสาม
นี่พี่น้อง นางล่ำเพิ่นก็อยู่ข้างใน
ไม่เขาก็จะลดเสียงได้เวลา
นางล่ำเพิ่นอยู่ข้างใน
ค่ะ ถ้ามาจากนครศรีธรรมราชนะคะ จะไม่มีน้ำผักค่ะ แต่เขมราฐเราภูมิปัญญาชาวบ้านดั้งเดิมนะคะ เราก็ ทำตัวนี้นะบางบางท่านไม่เคยทราบ
พี่น้องพ่อ เอฟ ซี แล้วครับผมพ่อ เอฟ ซี แล้ว
โอ้อุบลก็ไม่เคยรู้เหรอคะครั้งแรกนะคะ
เออ
บ่นะเขาไม่ได้เลยอ้ายเจ้า
สวัสดีครับพี่ตอม
แม่แมวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะบริมาเป็นเดือนหนึ่งนะคะ
ใกล้และบ่ใกล้และบ่ใกล้สิฟ้อนและบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เต็มที่เนาะเฮามื้อนี้เนาะ
เต็มที่เลย แบบสุดๆไปเลยบ้ายไปจากเรา
อ่าพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยจังไปเบิ่งพี่เราฟ้อนแบบเต็มที่จัดเต็มเลย
จ้าเดี๋ยวเจอกันอยู่สี่แยกนะคะ
อ่า ครับผม
ท่าน ที่มาด้วยไม่เอาเหรอคะ ให้ลองชิมหน่อยมาจากใต้นะเราต้องชิมนะคะ มามาค่ะ มาชิมค่ะ
ครับพี่น้องจักหน่อยจังไปเบิ่งเพิ่นฟ้อน
คุณภรรยา
สวยๆงามๆอยู่สี่แยกเนาะพี่น้องเนาะ
คุณสามี ให้มาชิมด้วยกัน ถ้าเป็นอะไรก็เป็นพร้อมกัน